It's a compartmented program.
มันคือ โปรแกรมตัวใหม่ล่าสุดที่ จัดแบ่งความพยายามร่วมกันระหว่างเรากับแล
Brand new joint effort between us and
งลี่เขาเรียกมันว่า
they're calling it Task Force Blackbird.
Task Force Blackbird ฉันคงต้องใช้เวลาพอสมควรเลย
I'm gonna need some time. Get healthy.
เพื่อสุขภาพที่ดี
Quick.
พยายามเข้า
World's going to shit right before our eyes.
โลก กำลังแย่ลงต่อหน้าต่อตาของเรา
Looks like Voodoo and the boys are gonna be busy.
ดูเหมือนว่า วูดูและพรรคพวกกำลังยุ่งอยู่นะ
Yeah, he's in.
เขาเอาด้วยสตัมป์วันนี้ Task Force มาโก้หน้าน้ำสากลทะเลอาระเบียน สถานการณ์ไปถึงไหนแล้ววูดูกลุ่มโจรสลัดชิงตัวกัปตันไปในขณะที่เรากำลังยุ่งอยู่บนชายฝั่งมันต้องการเงินเรียกค่าไถ่เลมมี่ประเมินการว่าพวกมันจะไม่ได้อะไรทั้งนั้นยังไม่ใช่ตอนนี้เราจะเปิดฉากยิงทันทีถ้ากัปตันตกอยู่ในอันตรายพบ3คนอยู่บนเรือชูชีพติดอาวุธ AK ยังไม่เป็นอันตรายใช่ไหมเฮ้ยฉันจะบอกอะไรนายได้บ้าง มีบางคนคิดวิธีที่จะแก้ปัญหาเกี่ยวกับกฎหมาย พวกมันเริ่มกระวนกระวายใจแล้ววูดูพวกมันเริ่มลงไม้ลงมือแล้วก็ถกเถียงกันสอแววไม่ค่อยดีเลยรับทราบความกังวลหมายถึงเริ่มเคลื่อนไหวความเคลื่อนไหวก็แปลว่าเราเริ่มมีโอกาสแล้ว นั่นคือ ROE เรารอได้18 ชั่วโมงต่อมา เทคยิง flare ขึ้นเหนือเรือ เมื่อไอ้พวกเวรนั่นเห็นก็ได้เวลาลงมือ เอาเลยสตัมป์เราอยู่บน wheelhouse ดิงโก้ cover ให้ด้วยสตัมป์ฉันจองคนซ้ายเว้ย นายจัดการคนที่คุมตัวกัปตัน เราจะลงมือพร้อมกันสตัมป์ มาแล้ว เห็นแล้วเอาเลย มาโคตรเท่เลยว่ะฉากนี้ เข้าตากรรมการ เรียบร้อย3ตัว แจ๋วมากพวก เอาละส่งทีมออกไป โอเคส่งทีมกู้ชีพมารับกัปตัน เจ๋งว่ะสตัมป์ยิงได้โคตรแจ๋วเลยอินฟราเรดตรวจไม่พบการเคลื่อนไหวกัปตันเป็นไรไหมเราเคลียร์แล้ว ยืนยัน3เป้าหมายถูกสังหารวูดู เรายึดเรือได้แล้วเขาดูไม่เป็นอะไรนะสั่นเล็กน้อยแล้วก็มีรอยถลอกนิดหน่อยนำตัวเข้ามาที่เรือของเราแล้วก็ให้ยารักษาเขาเยี่ยมมากทุกคนรับทราบ นั่นคือวิธีที่นายใช้แก้สถานการณ์สินะ
Good work last week, Voodoo.
สัปดาห์ก่อนทำงานได้เยี่ยมมากบู โด
Looks like we're onto something solid.
ดูเหมือนว่าเราจะเจอกับของแข็งเข้าให้แล้วเตรียมตัวให้
Stay ready. I may have a job that's right in Mako's wheelhouse.
พร้อม ฉันอาจมีงานที่อยู่ในมาโก้ wheelhouse รับทราบดัสตี้มันอาจจะนานสักหน่อยนะ มันมีสภาพอากาศที่เลวร้าย
Storm's coming.
พายุกำลังมา ไฟแดงหรือไฟเขียว
Green, brother. Always green.
ไฟเขียวสหาย
It is PETN we're seeing.
มันคือ PETN ที่เราพบ
The kind used in Madrid is of similar composition to more recent attacks that haven't made the news yet.
และ มีความคล้ายคลึงกับ ชนิดที่ใช้ใน มาดริดกับการโจมตีครั้งล่าสุดที่เรายังไม่ได้ระบุ ถ้านี่มันเชื่อมโยงกันจริงซาวอาดินก็ต้องมีความเกี่ยวข้อง
We'll see.
มีโอกาสเป็น ไปได้ว่าไอเวรนั่นกลายเป็นโกสชั่วข้ามคืน
That fucker turned into a ghost overnight. We've learned a few things.
แต่เราได้เรียนรู้บางสิ่ง
Intel's pointed to the PETN moving through tribal areas to couriers in Afghanistan and beyond at the request of someone known only as the Cleric.
ข้อมูลของ PETN ชี้ไปที่การ เคลื่อนย้ายผ่านพื้นที่ชนเผ่าเพื่อจัดส่งเข้ามาในอัฟกานิสถาน โดยตามคำขอของใครบางคนที่ใช้ชื่อว่า The Cleric นั่นฟังดูคลุมเครือและเป็นลางไม่ค่อยดีเลย เราจะติดตามมันกลับไปที่
Right.
The Chain ก็ได้จำไว้นะนายอยู่
Remember, you're in Pakistan.
ในปากีสถานแล้วก็ห้ามลงมือล้ำเส้นเด็ดขาด
And the line you don't cross.
เราจะรู้ได้ยังไงว่าเส้นของเราอยู่ ตรงไหน
Close you got chalk on your boots.
งั้นก็เขียนชอล์กไว้บนรองเท้านายซิเปิดดูอีเมลซะ
Check your email. You're looking for Faraz Iqbal Khan.
นายต้องตา มหาฟาราสอีบานคาน
He's a JV gunrunner who wants to make varsity.
หมอนี่คือ พ่อค้าปืนเถื่อนที่ ต้องการสร้างตัวแทนของมัน
He has his hands on everything from knockoff AKs and Russian optical devices to cell phones and black market kebabs.
มันมีทุกอย่างตั้งแต่อาวุธ ปืน AK และ optical รัสเซีย ไปจนถึงโทรศัพท์ และก็ตลาดมืดเคบับทำไมถึงเป็นหมอนี่
Oddjob's been watching Faraz, and it seems he's been busier than usual.
เอจับจับตาดู ฟาราสและดูเหมือนว่าหมอนั่น จะยุ่งกว่าปกติ
Now we're seeing more modern equipment and the PETN.
และ ตอนนี้เราได้เห็นอุปกรณ์ที่ทันสมัยและ PETN จำเอาไว้นายต้องพึ่ง
Remember, you're on your own here,
ตัวเอง
and Oddjob is not on the best of terms with the ISI.
และเอจับ ไม่ได้อยู่ในเงื่อนไขที่ดีที่สุดกับ ISI เพื่อความชัดเจน
So let me be clear, don't get
อย่าโดนจับเด็ด ขาดดังนั้นหนักแน่นเข้าไว้แล้วก็ไป
So get settled and hook up with Oddjob.
พบเอจับ
Faraz is a target. Find him.
ฟารัสคือเป้าหมายตามหาเขา
I'll be in touch.
แล้วฉันจะติดต่อไป พีเชอร์ Task Force Blackbird พีเชอร์ดาร่าอาดัมเกล ปากีสถาน เรารอมา 13 วันแล้วถ้าหมอนั่นอยู่นี่จริง มันต้องแสดงตัวออกมา นายคิดว่าไง ถูกต้อง อย่างน้อยๆชาที่นี่ก็อร่อยดี จำสถานที่ในจาขอบบาบาดได้ไหม เราเดี๋ยว ได้เวลาไปแล้ว ผ้าคลุมสีน้ำตาล ตรงกลางถนน ใช่คนที่เราหาไหม ใช่แล้ว เขามาแล้ว มันเพิ่งไปพบกับ ISI มา รีบคุมตัวให้ไว แล้วพากลับไปที่ safe house มันกำลังมุ่งหน้าไปทางนาย มาเถอะ ฉันเห็นแล้ว เอซับ ฉันจะเตรียมรถให้พร้อม อย่างนั้นแหละ ลงมือให้ไว เวรละ มันวิ่ง มันเข้าประตูไปปลอมตัวมา เราแฝงตัวมา ไปไปไป จำไว้ อย่ายิงมัน ขึ้นไปข้างบน บันได อย่าตามฉันมานะเว้ย มันเลี้ยวซ้าย ดัสตี้ ดูภาพมุมสูงไว้ เออ มันหนีเราไม่พ้นหรอก ฉันจะเป็นตาให้ มันไปทางเหนือ ไปไป โอ้โห ตัวละครเราวิ่งโคตรช้าเลย ตามฟารัสไป อย่าให้มันพ้นสายตา บนหลังคา ไปไป มันโดดลงไปที่พื้นแล้ว มันวิ่งผ่านกองขยะ พิเชอร์ลงไป กูจะฆ่าพวกมึงให้หมด ฟารัสกำลังมุ่งออกจากเมืองพวกของมันพร้อมอาวุธกำลังมุ่งมาหานายศัตรู ไม่มาแล้ว มันยิงไม่ค่อยตายเลย เข้าหัว เยี่ยมเลยอีกตัวมันกำลังไปที่อัลบอดี้เตรียมอาวุธให้พร้อมมีกองกำลังติดอาวุธอยู่เต็มพื้นที่ระวังตัวด้วย โอเคสามารถ loot กระสุนจาก AK74U ได้มาแล้วล่วงหนึ่ง มีอีกตัวมาแล้ว หยอดหัวโอ้โหเล็งหัวยังไม่โดนอีกเหรอวะเนี่ย เป้ามันกระจายมาก AK เข้าหัว เว้ยอีกตัวหยอดต้องค่อยๆเน้นยิงยิงไวๆไม่ได้ฮะไม่เหมือนเกมอื่นเกมนี้ ล่วงแล้วโกโก้ โอเคสับไปก่อน กระสุนเหลือๆฮะ AK74U ของเรา เฮ้ยมาแล้ว เข้าไปทางซ้ายโอเคล่วงหนึ่งข้างหน้ามีเพียบเลยว่ะได้ยินเสียง ระวังมาแล้ว เพื่อนอย่าบังอยู่วะ ล่วงหนึ่งโอเคปืนกลล่วงดัสตี้ฉันไม่ชอบแบบนี้เลยว่ะที่ไหนนะที่เขาบอกเรามันกำลังกลับไปที่ฐานของมัน มันมีกำลังเสริมที่นั่น เวรแล้วไงต้องปะทะไอ้กับกองยิงซ้ายข้างหน้ามีหลังหิน ไม่โดนได้ไงวะ ยิงยากเนี่ยปืนเกมนี้โอเคหยอดระยะไกลนี่เล็งขนาดนี้มันยังไม่ โดน hitbox อีกแล้วเนี่ย ไอ้นั่นยิงไม่ได้ไอ้ฟารัส จำเครื่องแต่งกายมาได้ ถ้ายิงเดี๋ยว fail อะไรวะเฮ้ย พิเชอร์เราต้องจับตัวห้ามยิงมัน ฟารัสเคลื่อนไหวแล้วโอเคไอ้นี่ร่วงตาม ดัสตี้อย่าพาเราไปติดกับนะเว้ยมันจะไม่เกิดขึ้นหรอกมาเถอะฉันจับตาดูให้อยู่กูจะฆ่ามึงทุกตัวเลยคอยดู แม่งจะหนีไปถึงไหนวะเนี่ย โอ้ไปนู่นเลย คือเป้าปืนเกมนี้มันผมไม่แน่ใจว่ามัน bug ไอ้นี่ป่ะ hitbox หรือเปล่าเพราะว่าผมเล็งโดนหลายตัวเนี่ย แต่กระสุนมัน ไม่เข้าตัวศัตรูเลย ผมงงมากเลยว่ะโอเคมีหลังสังกะสีตัวหนึ่ง นี่ไงงัดปืนเข้าไปยิงไม่ทันอุ้ยเวละระเบิดหล่น โอเคไอ้ฟาแล้วตัดเข้าซ้ายแล้วสับแม็กก่อน ไป อุ้ยตรงนี้ผ่านซากว่ะ ต้องระวังฮะ มันน่าจะมี นั่นไง ทางขวา ล่วงหนึ่งก่อน นี่ไงแม่งมี กำลังเสริมซุ่มยิง โอ้ยข้างหน้า โอเคมันล่วงแล้วฟารัสกำลังเคลื่อนที่ไปยัง power line ข้าศึกมีจำนวนเท่าไหร่เนี่ย หลายตัวเลย ใช้กำบังแล้วดันต่อไป ล่วงหนึ่ง โอเคข้างหน้า หยอดล่วง อีกตัวนี่ไง มันวิ่งแล้ว นั่นไงตาม แม่งวิ่งไม่หยุดไม่เหนื่อยไงวะเนี่ย รถกระบะระวัง10 นาฬิกา หัวเข้าหัว มันยิงเข้า hitbox ของ AI ยากมากครับเกมเนี้ยไม่แน่ใจมัน bug ป่ะ เข้าหัวอีกตัวข้างล่างดูเว้ย โอ้โหเคลียร์แล้วไปที่สะพาน go go โอ เค
He's headed for the bridge.
มันกำลังเคลื่อนที่ผ่านสะพานนั่นไงแม่งวิ่ง สับตีนแตกเลย ผ่านประตูเข้าไป ดัสตี้เห็นรักของมันไหม
Damn right. And Frost is at least a solid company of fighters.
เห็นฟารัสเพิ่งผ่านเข้าไป
Coming up now.
มันมีกองกำลังอยู่ข้างในอย่าเพิ่งยอมแพ้นะ
Go get him, Mother.
พวกมันออกมารอต้อนรับแล้ว โอเคค่อยๆดัน หยอดหัวหนึ่ง โอ้บานเลยเว้ยหยอดหนึ่งโอ้โหมุมเราต่ำด้วยแม่ง โอ้โหยิงระยะขนาดนี้มึงยังไม่ขึ้น damage อีกเหรอวะเนี่ย ผมว่าเกมแม่ง bug แล้วสงสัยต้องลบลงใหม่ ย่อนระเบิด ล่วง ตายยากตายเย็นนะไอ้บอทพวกนี้ แหลม
Clear outside the compound, Mother.
ดัสตี้ เคลียร์แล้ว รับทราบโอเคเราจะบุกเข้ารังของมันละ จะฆ่ามึง <laughs> พูดอยู่ประโยคเดียวได้ยินไหม โอเค กลับขวา โอเคระวังแม่งมาละนั่นไงขวามือ ซ้าย หยอดซ้ายตัวดันเลยมีข้างหน้า ระเบิดตกระเบิดตกเข้ามุมก่อน ตรงกลาง ลวดอุ้ยหลังคามีตัว ไม่เห็นละหลังคาอุ้ยโผล่มาละ โอเคเข้าหัวศัตรูซ้าย ยิงตีนรอแม่งโผล่รอมันโผล่ อุ้ยระเบิดไอ้เวรเอ้ย หลบก่อน ยังไม่หมด โอเคสับแม็ก โอเค จริงๆยังไม่ต้องเติมก็ได้นะเนี่ยแต่เติมไว้ก่อน มี ดันมาโอเคเราจะเล่นตัดทางซ้ายเลยแล้วกัน มีพวกมันอยู่หลังคา โอเคเช็คแล้วมองไม่เห็น ข้างหน้า
Shit, Mother. Frost has a technical headed your way.
เวละ ล่วงเวละมาเถอะมีเทคนิคขวางทางนายอยู่โอเคมันล่วงแล้ว
Say, he's got friends, and they're pouring into the compound.
พวกมันเทกำลังไป ที่ compound อย่าปล่อยให้มันหนีไปได้ดัสตี้พิเชอร์กำลังจะแย่แล้ว ข้างบน หยอดหยอดโอเคล่วง โอเค อาจจะไปซ้าย โอเคไป เฮ้ยขวามา เวรเลยเยอะชิบ โอ้ยนี่ศพหรือว่าคน โอเคเข้ากับบาน ล่วงแล้ว มี มาแล้วหยอดก่อน โอเคหลบมุม โห ระเบิด โอ้ยจากไหนวะเฮ้ย โปรทะลุกำแพงวะเนี่ยด้วยจากไหน คือตัวนี้เคลียร์หมดแล้วนะทางเข้าอ่ะเอ้า ข้างบนก็ไม่มี ข้างล่างในรูนี้ก็ไม่มี โปรทะลุกำแพงแล้วไอ้บ้าเอ้ย
Frost is moving through the trenches, Mother.
โอเค ฟารัสกำลังวิ่งผ่านแนวร่องไปมาเถอะ โอเคไป ข้างหน้ามีได้ยินเสียงทางซ้าย เมื่อกี้ผมน่าจะบั๊กแหละ
Looks like you tired Frost out.
ทางซ้ายมาเถอะ
He's slowing down.
ดูเหมือนว่าฟารัสเริ่มเหนื่อยแล้ว เขากำลังช้าลง โอเค ก็วิ่งมาสักขนาดนี้ไม่เหนื่อยก็ไม่รู้จะว่าไงแล้วนู่นไงข้างหน้าเรา ข้างบนมี ไปสไลด์มา ตามไปติดๆเดี๋ยวข้างหน้ามันต้องมีแขกมารอรับแน่นอนเล็งรอไว้ก่อนเลยเฮ้ยนั่นไงมาละ บูดไม่ทันขาดคำ ล่วงแล้ว ฉันคิดว่าฉันรู้นะว่ามันจะไปไหนมันจะไปที่ไฮโรสรีบไปจับฟารัสแล้วก็เพ่นออกจากที่นี่กันเถอะ ISI น่าจะเข้ามาบวกเร็วๆนี้ ไป โอเคคณะมีเห็นละ เช็คให้ทั่ว ผีเผาไม่ได้โอเคตัดขึ้นมาดัสตี้เห็นมันไหมอ๋อเห็นอยู่มันยังมีกองทัพระลอกสองอยู่แต่เหลืออีกไม่กี่คนแล้ว ไม่ขนามือพวกนายหรอก หยอดแม่งไม่ตายโอ้ตายเว้ยถ้าตายมึงต้องกระเด้งขนาดนี้เลยแล้ว โอ้เล่น ภารกิจนี้นี่เจอบั๊กเพียบเลยครับข้างล่างนั่นไงมันช้าลงแล้ว รีบตามไปติดต้องระวังด้วยอุ้ยมีมาแล้ว นี่ไงหลังหินหลังหินล่วงข้างบนมี โอเค ล่วงแล้วไอ้นี่ไม่ตายเลยเฮ้ย บ้าไปแล้วเมื่อกี้ผมยิงมันลงไปนอนกองแล้วนะ มี skill ชุบตัวเองไงไหมโอเคไป เล่นไปบ่นไป part นี้ bug เยอะชิบหาย นี่ขนาดเกมเก่าแล้วเนี่ย10 นาฬิกาโอ้ย MG ว่ะ โอเค ขึ้นเป้า ACOG แล้วกัน 3.25 ระยะซูม 3.25 เป้านี้หยอด เป็นไปได้ยากมากที่จะยิงเป้าเคลื่อนที่โอเคเข้ากระบาล มันเข้ามาแล้วเข้ากระบัง โอ้ยแล้ว โอเค RPG ถล่มเลย โอเคเยี่ยมเลยไป go go เอจับแม่งไปเอา RPG มายิงถล่มเลยโคตรเจ๋ง เฮ้ยข้างหน้ามี เข้ากระบาลที่มันได้เร็ว go go โอเคเติมกระสุน part นี้ไม่ได้ขอกระสุนเพื่อนเลยโอเคเช็คให้ทั่ว ซ้ายเคลียร์ขวาเคลียร์โอเคเคลียร์หมด เอาละลงเลย go go หมดยังวะเนี่ยน่าจะยังโอ้โหนี่ไงหมดก็บ้าแล้วล่วงหนึ่ง ล่วงสอง หมด หมดไหม โอเคเพื่อความมั่นใจยังไม่หมดเว้ยไอ้นี่วิ่งมาเอาวิ่งมึงวิ่งไปไหนเนี่ย นี่ไงแตกโอเคลูกกระสุนด้วยไป go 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 ดูเหมือนจะต้องตัดซ้ายโอเค เปลี่ยนกระสุนหลัง cover ฮะ โอเคขึ้นมาข้างบนโอเคตัดซ้ายมา นั่นไง มันติดแล้วปีนกำแพงไปพิเชอร์เร็วเข้า มันติดกับเราแล้ว ไม่ไงมัน ขามันอ่อนแล้วอ่อนปกเปียกไปดูสับจ้วงแบบสุดชีวิตไม่รอดเรียบร้อยพิเชอร์ขวาตัวได้แล้ว
We got him, Dusty.
จับมันด้วย
Oddjob, get the van.
เราจับตัวมันได้แล้วดัสตี้นี่มันอะไรกันวะแกต้องการอะไรพวกแกเป็นใคร
We know you speak it.
พูดภาษาอังกฤษไอ้เวรเลย
Okay.
โอเคโอเค
What do you want?
พวกนายต้องการอะไร PETN แกได้มันมาจากไหนอะไรนะพีเชอร์ ทรมานแม่ง ทีนี้ฟังอีกที PETN ได้มาจากไหน มันถูกส่งมาจากดูไบ จากบังเกอร์ ชื่อ ฮัสซันชื่อของมันคือฮัสซันเฮ้ยพวกนายอยู่ในจุดที่ดึงดูดความสนใจ รีบเอาฟารัสออกจากที่นี่ว้าวเบาะแสแคบลงแล้ว นักธุรกิจชาวอาหรับในดูไบชื่อฮัสซันเอาตัวเข้ามากับเรา ไม่ทันเลย โอ้โหโดนตัดตอน เวรแล้วเขาตายแล้วมาเร็ว เวรแล้วดัสตี้ฟารัสโดนเก็บเราต้องเพ่นออกจากที่นี่ โอเคมาเถอะ มีตัวอาคารอยู่ทางทิศตะวันตกจากตำแหน่งของนายรีบย้ายคนไปที่นั่นพวกมันกำลังบุกเข้ามาหานาย ทำให้ไวที่สุดเอจับอยู่ที่ไหนเขากำลังไปรับมาเถอะแต่มันจะไม่สำคัญเลยถ้านายออกจากที่นั่นไม่ได้วิ่งตามคูน้ำไปห้ามหยุดเด็ดขาด ต้องวิ่งวิ่งเท่านั้นถึงจะรอดรับทราบดัสตี้ ไปเร็ว โอเคเอาละครับสับตีนแตกจังหวะนี้ พิเชอร์ไปเร็ว ทางไหนวะเนี่ยเอ้ย มาเธอยังไม่มาอีกโดนยิงไล่กดตูดโอเคมาเธอนำไป ต้องเพ่นออกจากที่นี่ครับเอาชีวิตรอดแล้ว เป้าหมายเราแม่งโดนเก็บอุ้ยโดนแล้ว1 เม็ดอุ้ยยิงตูดเหวยแล้วไง เร็วเข้า อุ้ยวิ่งช้าชิบแป๋ง โอ้มันถือปืนด้วยปืนมันหนักเอาละต้องดูพวกนายมาถึงแล้วไอ้จับกำลังไปข้างหน้าคือประตูทางออกโอเค เข้ากับบังสับแม็กแม่งมากันแล้ว ข้างหน้ามีอีกหนึ่งเวฟ หยอดก่อน อย่าตั้งป้อมยิงไม่เอาซ้ายระเบิดอุ้ยเวนตันไรเอ้ยหลบก่อน พวกมึงมีชอบเล่นระเบิดจริงๆ ข้างในมีข้างบนโอ้โห RPG เก็บ ตายสักทีตายยากตายเย็นนัก มันเป็นเดดพูลหรือไงเนี่ย เอาโอ้โหแล้วโผล่หัวทำไมว่ามาเถอะ ฟากแมน โอเคดำนะ ข้างในมี ไปเลยซ้ายไปหยอดล่วงซะ อีกตัวทางซ้ายโอเคสับแม็กมันมาละ ไม่ไง อย่าห้าวไม่อยากหน้าล้าวอย่าห้าวกับพี่ไอ้น้อง ตัดเข้ามาเข้ากำบังไว้อุ้ยอุ้ยมาหนึ่งมาหนึ่งมาหนึ่งสไลด์เลยกำบัง โอเคซ้ายแต่ระแวงขวาจะยิงซ้ายแต่ระแวงขวาเอาซ้ายก่อนล่วงแล้ว ข้างในข้างในศัตรูซ้าย โอเค อยู่ตรงนี้ก่อนตรงนี้มีกำบังโอเคสับแม็กเรียบร้อยโทรรอ โอเคค่อยๆเช็คค่อยๆเช็คค่อยๆเช็คข้างบนมีชั้นสองล่วงไป ยังไม่ล่วงอีกอืดชิบหายตรงนั้นมี โผล่หน่อย เออตาย อีกตัว ปัดมาหยอด ง่ายไหมล่วงหมดละ โอเคสับแม็กเข้าไปข้างใน
Our job's out front, Mother. Get moving.
อาจับอยู่ข้างหน้ามาเถอะรีบออกมาเร็ว โอเคเปิดประตูเลยประตูข้างหน้า นั่นอาจับมาแล้วไปเลย รอดเว้ย เปิดประตูเร็ว ไปไป ไม่ค่อยดีเลยว่ะมาเถอะ เพชรออกจากที่เร็วไอ้จับ โอเคกลับบ้านแล้วเว้ยไม่อยากขวางทาง ดัสตี้ขอเส้นทางหน่อยเอาแล้วสำหรับ Medal of Honor Warfighter part ที่ 4 ก็จบลงเท่านี้ครับถ้าชอบกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับเฮ้ยเกือบหายใจไม่ทัน